พระกุมารกัสสปะ มารดาตั้งครรภ์ขณะบวชเป็นภิกษุณี และคลอดบุตรในวัด เอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้แสดงธรรมอันวิจิตร เป็นบุตรของธิดาเศรษฐีในเมืองราชคฤห์เดิมชื่อว่ากัสสปะ แต่เพราะท่านได้รับการบำรุงเลี้ยงดูจากพระเจ้าปเสนทิโกศล ดังนั้นประชาชนจึงเรียกท่านว่ากุมารกัสสปะ ขณะเมื่อมารดาของท่านยังเป็นสาวรุ่นอยู่นั้น มีศรัทธาปรารถนาจะบวชเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา แต่บิดามารดาไม่อนุญาตอยู่ต่อมาจนกระทั่งนางได้แต่งงานมีสามีอยู่ครองเรือนระยะหนึ่ง นางได้ปฏิบัติต่อสามีเป็นอย่างดีจนสามารถเกิดความพอใจแล้ว ได้อ้อนวอนขออนุญาตบวชสามีก็ไม่ขัดใจ อนุญาตให้นางบวชตามความปรารถนานางจึงไปขอบวชในสำนักของนางภิกษุณีผู้เป็นศิษย์ของพระเทวทัต ครั้นบวชแล้วได้ไม่นานปรากฏว่าครรภ์ของนางโตขึ้น จึงเป็นที่รังเกียจสงสัยของเพื่อน นางภิกษุณีทั้งหลายและได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งแก่พระเทวทัตเพื่อให้ตัดสินความ พระเทวทัตได้ตัดสินให้เธอลาสมณเพศสึกออกไปเสียจากสำนัก นางได้ฟังคำตัดสิน เกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก ได้พูดอ้อนวอนขอร้องให้โปรดอย่าลงโทษเธอถึงขนาดนั้นเลย เพราะนางมิได้ประพฤติชั่วทำผิดพระธรรมวินัยเลย เมื่อคำอ้อนวอนของนางไม่เป็นผล นางจึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายดิฉันมิได้บวชอุทิศตนต่อพระเทวทัต แต่ดิฉันบวชอุทิศตนต่อพระบรมศาสดา ดังนั้น ขอท่านทั้งหลายจงพาดิฉันไปสู่สำนักของพระบรมศาสดาด้วยเถิด พระอุบาลีตัดสินคดีภิกษุณีท้อง นางภิกษุณีทั้งหลายจึงพานางไปเข้าเฝ้ากราบทูลเนื้อความนั้นให้ทรงทราบโดยลำดับตั้งแต่ต้น แม้พระผู้มีพระภาคจะทรงทราบอย่างแจ่มชัดด้วยพระองค์เองแล้วว่า นางตั้งครรภ์มาตั้งแต่ก่อนบวช แต่เพื่อให้เนื้อความนี้แจ่มชัดขจัดความสงสัยของชนทั้งหลายให้สิ้นไป จึงรับสั่งให้พระอุบาลีเถระดำเนินการชำระอธิกรณ์เรื่องนี้ให้ชัดเจน พระอุบาลีเถระได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาร่วมกันพิสูจน์ โดยมีพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นประธานมีนางวิสาขามหาอุบาสิกาอนาถปิณฑิกเศรษฐี และตระกูลอื่นเป็นต้น นางวิสาขาให้ขึงผ้าม่านโดยรอบแล้วเรียกนางภิกษุณีเข้าไป แล้วตรวจดูมือเท้าสะดือและลักษณะของครรภ์แล้ว นับวันนับเดือนสอบประวัติย้อนหลังโดยละเอียดแล้ว ก็ทราบชัดเจนว่านางตั้งครรภ์มาตั้งแต่ก่อนบวช พระอุบาลีเถระจึงได้ประกาศตัดสินอธิกรณ์ในท่ามกลางพุทธบริษัททั้งว่า นางภิกษุณีรูปนี้ยังมีศีลบริสุทธิ์อยู่แล้วกราบทูลเนื้อความให้พระบรมศาสดาทรงทราบ พระพุทธองค์ได้ตรัสอนุโมทนาสาธุการแก่พระเถระว่าชำระความได้ถูกต้องยุติธรรม พระเจ้าปเสนทิโกศลขอบุตรนางภิกษุณีไปเลี้ยง ครั้นเวลาล่วงเลยไปครรภ์ของนางได้โตขึ้นเป็นลำดับจนครบกำหนดได้คลอดบุตรออกมา นางได้เลี้ยงดูอยู่ในสำนักของนางภิกษุณีนั้น วันหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จผ่านมา